สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ sale Best นะครับ วันนี้เบสจะพามาดูรีวิวการตกแต่งนะครับ ทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pajero Sport จี ที Plus นะครับ Pajero Sport จี ที Premium นะครับ และก็ Pajero Sport นะครับ Elite Edition นะครับ วันนี้เอามาให้ดูกัน สาม รุ่น สอง สีนะครับ ว่าลูกค้าก่อนส่งมอบมีแนวทางการตกแต่งอะไรประมาณไหนกันนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่ารุ่น Plus ตกแต่งประมาณไหน Premium ตกแต่งประมาณไหน Elite ตกแต่งประมาณไหนนะครับอ่ะเริ่มจากสีขาวโดดเด่นอยู่สีเดียวอยู่คันเดียวเลยนะครับ วันนี้เนาะคันนี้นะครับเป็น Pajero Sport จี ที Plus นะครับราคา หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะอ่ะอันนี้ด้านหน้านะครับปกตินะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็โลโก้นะครับติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ เป็นโลโก้แท้จากโชว์รูมให้เลยนะฮะไม่ได้เอางานนอกงานจีนมาหลอกติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ ส่วนกระจังหน้าและคิ้วหน้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปกติแล้วเป็นสีเงินนะฮะกับสีโครเมียม อันนี้เราทำการขัดใหม่ครับ และพ่นสีใหม่ให้เป็นสีดำเงาเลยนะฮะเพื่อให้มันรับกับอะไรนะครับ รับกับชุดแต่ง Rider M ตัวนี้ครับ เป็นชุดแต่ง Rider M วี สอง นะครับ ตัวนี้ติดตั้งมานะครับ เป็นชุดแต่งแท้ๆจากโรงงานของ เจ ทู Sport นะฮะ อันนี้เขาก็ไม่ได้ทำการพ่นสีเพิ่มเติม แต่เป็นชุดแต่งสีนี้เลยนะครับ และเราอยากรู้ใช่ไหมครับ ใส่ชุดแต่งสีนี้มันเพิ่มสีพ่นสีได้ด้วยเหรอพ่นได้ครับ เรามาดูอีกหนึ่งรุ่นในด้านหน้ากันนะครับ คือรุ่น Elite ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะ มา รุ่นนี้นะครับ คือรุ่น Pajero Sport Elite Edition นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ราคาจะถูกปรับเพิ่มมา หนึ่งพัน บาทนะครับ เรามาดูคันนี้ที่ลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ชิ้นแรกนะครับที่ลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีคิ้วหน้าครับ ปกติตรงนี้มันเป็นสีโครเมียมครับ เราก็ขัดแล้วก็พ่นนะครับ ส่วนโลโก้และกระจังหน้านะฮะที่มันติดตั้งมาเนี่ยมันมาจากโรงงานแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ เพราะว่ารุ่น Elite เป็นรุ่นที่พ่นสีดำมาให้กับโรงงานเลย มาจากโรงงานเลย แต่ตรงนี้เรามาเพิ่มเติมแค่คิ้วหน้าเท่านั้นเองนะฮะ ยังไม่หมดเท่านั้นครับ เมื่อกี้ชุดแต่ง Rider M ในคันสีขาวเนาะ เราเห็นว่ามันจะมีทั้งขาวบอลเงินนะครับ ตัดดำนะครับ แต่คันนี้นะครับลูกค้านะครับเลือกพ่นเป็นดำล้วนทั้งหมดนะฮะ เพื่อให้เข้ากับสีกระจังหน้าคิ้วหน้านะฮะ แล้วก็ ชุดแต่งสีดำนะครับ ก็จะให้ความดูดุดูหล่อดูสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นครับสำหรับลูกค้านะครับบอกว่า ชุดสเกิร์ตพี่ต้องเอาไปลุยน้ำพี่มีโอกาสใช้แล้วกลัวมันหลุด เรามาอีกหนึ่งแนวทางการตกแต่งให้ครับ มาดูคันนี้ฮะด้านหน้าของรุ่น Pajero Sport จี ที Premium นะครับ คันนี้เป็นสีดำนะครับ เลือกชุดแต่งให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านนะฮะ อย่างเช่นลูกค้าท่านนี้ รู้อยู่แล้วครับว่าโซนที่บ้านน้ำท่วมบ่อยมากนะฮะ ติดชุดแต่งคงไม่เหมาะนะครับ ก็คันนี้บอกก่อนคือรุ่นพรีเมียมนะครับ Pajero Sport จี ที Premium นะครับ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ เป็นท็อปขับเคลื่อนสองล้อ ติดตั้งเพิ่มเติมมีอะไรบ้างล่ะ เมื่อกี้สีขาวเป็น Plus ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นพรีเมียมนะ ติดตั้งเพิ่มเติมมีโลโก้ด้านหน้าครับ โลโก้ติดตั้งเป็นสีเงินให้นะครับ ส่วนกระจังหน้าจากสีเงินนะครับ ก็พ่นเป็นสีดำให้นะครับ คิ้ว คิ้วตัว C อ่าแปลว่าคิ้วทั้งสามคันเราพ่นดำให้เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่คันนี้พิเศษหน่อยครับ ลูกค้าบอกว่าพี่ต้องการชุดแต่งไหมติดตั้งไม่ได้ก็พ่นตรงนี้ครับสีเงินครับให้มันเป็นสีดำออกแนว triple black เหมือนคันเมื่อกี้ที่เราดูเลยเหมือนคันรุ่น Elite Edition เลยเพราะว่ารุ่นนั้นน่ะตกแต่ง Triple Black แต่ใส่สเกิร์ตใช่ไหมอันนี้ตกแต่ง Triple Black แบบไม่ต้องใส่สเกิร์ตครับเป็นงานพ่นสีก็จะออกมารอๆดูๆเหมาะกับการใช้งานของลูกค้าเช่นกันนะครับและเรามาดูด้านข้างของรุ่นนี้กันเลยทีเดียวดีกว่านะครับรุ่นนี้นะครับด้านข้างนะครับปกติแล้วนะฮะราวหลังคาจะถูกพ่นเป็นสีเงินใช่ไหมครับอันนี้พ่นราวหลังคาสีดำให้นะฮะพร้อมกับหูกระจกนะครับพ่นเป็นสีดำให้นะครับคิ้วขอบกระจกนะครับลากยาวนะฮะพ่นเป็นสีดำให้อันนี้จะเน้นโทนดำล้วนทั้งคันนะครับมือเปิดเราพ่นเป็นสีดำให้นะครับมาพร้อมกับเบ้ารองมือเปิดด้วยครับล่าเผื่อกันรอยเนาะใครเล็บยาวๆนะครับก็จะได้ไม่ข่วนนะฮะด้านข้างเราพ่นเป็นดำให้หมดแม้กระทั่งตัวล้อเองนะฮะล้อรุ่นทุกรุ่นของปาเจโร่ถ้าไม่ใช่ Elite ความจริงมันเป็นสี two-tone เนาะอันนี้เราพ่นเป็นสีดำให้แบบนี้เลยนะครับให้เหมือนรุ่น Elite เลยนะฮะอ่ะคิ้วล้อแท้ติดตั้งให้นะครับอันนี้ก็จัดคิ้วล้อแท้ให้เลยก็จะมีความเป็นโป่งหน่อยอันไหนที่มันสามารถติดตั้งได้ก็ติดตั้งเลยนะครับให้เหมาะกับการใช้งานกับลูกค้าและเรามาดูคันข้างๆครับคันข้างๆสีขาวนี้นะฮะเป็นรุ่นพัสเออใช่สีรุ่นพัสอ่ารุ่นพัสอันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างอันนี้เป็นการพ่นเยอะหน่อยเยอะกว่าสีดำเพราะอันนี้พ่นราวหลังคาพ่นหลังคาด้วยพ่นเสาเออีกพ่นหูกระจกพ่นขอบกระจก พ่นมือเปิดถามว่าไม่กลัวพังเหรอถามว่าไม่กลัวมันลอกมันร่อนเหรอครับเพราะว่าเบสใช้ตู้อบนะฮะและสีที่ได้มาตรฐานจากมิตซูพ่นจากโชว์รูมโดยตรงเลยนะครับและยังรับประกันต่อเนื่องให้กับลูกค้าเลยลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะเอาอู่นอกอู่แท็กซี่นะครับสีกระป๋องที่ไม่ได้มาตรฐานสีถูกๆมาพ่นให้ครับไม่มีทางนะฮะอันนี้ก็พ่นจากโชว์รูมเลยนะครับลูกค้าเลยมั่นใจและเลือกให้พ่นทั้งหลังคาแบบนี้เลยนะครับอ่ะ สิ่งที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มจากด้านข้างอันนี้มีชุดสปอร์ตไรเดอร์ เอ็ม นะก็จะติดนี่ครับคิ้วล้อ คิ้วล้อเพิ่มเติมเหมือนกันนะฮะกับข้างประตูครับติดกับข้างประตูเพิ่มเติมให้แล้วก็กันศาสตร์พวกกันศาสตร์มือจับแคฟล่าจะติดตั้งของแท้ให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโทนสีขาวสีขาวก็ติดเนี่ยแหละคิ้วล้อกับข้างอยู่ที่ความชอบกับข้างจะติดหรือไม่ติดก็ได้ครับแต่ถ้าไม่ติดหน้าตาจะเป็นประมาณไหนครับเรามาดูคันนี้ดีกว่าครับถ้าไม่ติดกับข้างหน้าตาเป็นประมาณไหนนะฮะ อ่าคันนี้นะฮะที่เบสบอกนะครับว่าเราเลือกชุดแต่งเลือกตามที่เราต้องการได้นะครับอย่างเช่นคันนี้คือ Elite Edition ใช่ไหมครับด้านหน้าใส่ Rider M เหมือนกันทั้งคู่ทั้งกับสีขาวเหมือนกันแต่พ่นสีไม่เหมือนกันเรามาดูด้านข้างนะครับลูกค้าเพิ่มเพิ่มเติมอะไรบ้างเพิ่มเติมครับคือติดตั้งคิ้วล้อฮะอันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งคิ้วล้อเพิ่มเติมฮะก็จะเหมือนคันขาวแหละติดตั้งเหมือนกันแล้วก็พ่นสีตรงไหนเพิ่มเติมบ้างถ้าเป็น Elite นะฮะหลังคา Elite เป็นดำอยู่แล้วราวหลังคาเป็นดำอยู่แล้วไม่ต้องพ่นนะฮะอันนี้เราพ่นแค่หูกระจกนะครับกับคิ้วหน้าลูกค้าเลือกแค่สองอย่างเพราะว่าลูกค้ายังชอบความเป็นโครเมียมอยู่แล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมอยู่นะฮะอันนี้ก็เลือกที่จะไม่พ่นนะครับก็สวยและก็ให้ความโทนสว่างนะครับแล้วก็เห็นไหมครับว่าคันนี้กลับข้างไม่ได้พ่นเห็นไหม กาบข้างเอ้ยไม่ได้ไม่ใช่ไม่พ่นกาบข้างไม่ได้ติดกาบข้างไม่ได้พ่นผ้าอะไรกาบข้างไม่ได้ติดนะครับก็โอเค โชว์ความเงาของตัวรถนะฮะก็สวยไปอีกแบบนึงนะฮะชอบแบบไหนก็สามารถเลือกสไตล์ที่เป็นตัวเองได้นะครับเรามาดูด้านหลังของสามรุ่นนี้ดีกว่าครับว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วมันต่างกันประมาณไหนนะครับ อ่ะตอนนี้นะฮะเราต่อเนื่องจากด้านหลังของรุ่น Elite เลยนะครับในเมื่อไม่ติดกาบข้างแล้วด้านหลังเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับด้านหลังครับติดเป็นกันรอยนะฮะมือเปิดนะครับครอบมือเปิดนะฮะแล้วก็มีคำว่า Pajero Sport นะฮะตัวนี้เป็นตัวครอบนะครับไม่มีไม่มีไฟนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวครอบสัญลักษณ์ Pajero Sport พร้อมกับกันรอยฝาท้ายด้วยนะฮะอันนี้ติดตั้งมาให้นะฮะ ชุดสเกิร์ตครับชุดสเกิร์ตคันนี้จะเหมือนชุดสเกิร์ตนะครับคันสีขาวแน่นอนนะฮะแต่ว่าอันนี้จัดการเป็นพ่นดำล้วนให้อีกนะฮะเพราะว่าความจริงอาจจะมีสีเงินสีดำสีบอลเงินมาตัดนะครับแต่อันนี้ลูกค้าบอกไม่เลยฉันต้องการดำล้วนจัดดำล้วนให้เลยฮะเรามาดูถ้ามันไม่ใช่เป็นพ่นดำล้วนนะฮะหรือว่าเป็นสีอื่นเนี่ย เนี่ยสองชุดนี้มันคือชุดเดียวกันแค่ว่าอันนี้ไม่ได้พ่นสีใช้เป็นสีที่มันมาจาก โรงงานของผลิตสเกิร์ตอยู่แล้วก็คือเนี่ยจะเป็นขาวโทนดำตัดบอลเงินนะฮะหล่อๆแบบนี้นะฮะขึ้นอยู่ที่ความชอบนะใครชอบอะไรประมาณไหนครับแล้วก็มือเปิดคันนี้มือเปิดเป็นโครเมียมก็พ่นดำให้นะฮะก็หมายความว่าทั้งสามคันมีการพ่นมือเปิดข้อมือเปิดและคันสุดท้ายครับคันนี้นะฮะเป็นคันที่หล่อๆแบบ clean ๆนะฮะก็คือว่าพ่นมือเปิดนะฮะจากโครเมียมให้เป็นสีดำนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะฮะตรงนี้นะครับปกติแล้วเป็นสีเงินนะฮะก็พ่นให้เป็นสีดำเพื่อให้ว่าอะไรให้มันเป็นโทน triple black นะครับสามารถหล่อๆลุยๆได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับทั้งหมดทั้งสามคันสามรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Plus รุ่น Premium หรือรุ่น Elite Edition นะครับก็สามารถเลือกตกแต่งตามความต้องการของลูกค้าได้เลยครับส่วนคลิปนี้ทำมาเพื่อให้เผื่อใครเป็น guideline แนวทางนะครับอู้ฉันอยากดูรุ่น Plus อยากดูรุ่น Premium อยากดูรุ่น Elite นะไม่ต้องไปหาที่ไหนครับดูคลิปนี้คลิปเดียวจบนะครับก็เผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆนะครับที่กำลังมองวิธีแนวทางการตกแต่งอยู่ครับก็ใช้สามคันนี้แหละเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็น guideline ในการตกแต่งได้นะครับคลิปนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ชอบรถตกแต่งสวยๆนะครับฝากพิมพ์สองสามให้เบสด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ